สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ วันนี้เรา มาลองว่า ตัว part ของ VS นะฮะ ใส่สลับกับตัว part VZ ได้ไหมนะครับ ชิ้นส่วนไหนใช้ได้บ้างนะครับ พอดี มีโจทย์จากเพื่อนมาเพื่อน เพื่อนในวงการนะฮะ เขาก็แชทเข้ามาถาม ส่วนตัว ว่า ถ้า ตัว part ของ VZ มันแตกนะฮะ เราจะใช้ part ของตัวไหนได้บ้างนะฮะ ใช้ของ VS ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ เรามาลองกัน ขอเท้าความก่อนว่า VZ ก็พัฒนามาจากโครง VS นะฮะ แล้วก็อาจจะแล้วก็ผสม ตัว <coughs> น่าจะเป็นของ TZ หรือเปล่า ที่เป็นด้านความยาว โอเค เรามาดูกัน อันดับแรก อันนี้น่าจะใส่ แทนได้นั่นก็คือ ตัว ที่ครอบถาด น่าจะแทนได้นะครับ มาลองแงะกันดูเลย ใส่ได้นะฮะใส่ได้ อ่ะ อันที่สองมาดูกัน อันนี้น่าจะใส่แทนกันได้ก็คือตัว นี้นะฮะ ตัวครอบสวิตช์นะครับ น่าจะแทนได้นะฮะ ใส่ไม่ได้นะครับ ตัว ที่ครอบวงมัน ของ VS จะยาวกว่านะฮะ ของ VZ จะสั้นกว่านะฮะ จริงไหม เทียบเลย จริงด้วย โอเค สวิตช์ครอบแทนไม่ได้นะฮะ ถ้าใส่ได้น่าจะต้องมีตะไบด้านข้างนิดหนึ่งนะฮะ ตะไก่ไม่ต้องเทียบเนาะใส่ได้อยู่ละ อ่ะ มาดูกันอีกส่วนหนึ่งนะครับใส่แทนกันได้ไหมนะฮะ นั่นก็คือที่ฝาครอบมอเตอร์นะฮะ กับ ที่ใส่มอเตอร์นะฮะ ตัวนี้น่าจะตัวเดียวกัน เหมือนกันอยู่ อ่ะมาดูกันว่าที่ครอบใส่ได้ไหมนะครับ เหมือนจะใส่ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามอเตอร์ใส่ตัวนี้ละใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีตัว part มันไม่มีมอเตอร์มันก็จะยัดยากนิดนึงนะฮะ อ่ะเรามาลองกันใหม่นะครับ โอเคกดไม่ได้นะฮะกดไม่ได้พยายามกดเราก็ยังกดไม่ได้ก็แสดงว่าใช้แทนไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นเฉพาะรุ่นนะฮะ ถ้าแบบนี้กดได้เลย ก็หมายความว่าตัวครอบ มีชิ้นส่วนที่ ไม่เหมือนกันนะฮะ น่าจะติดตรงนี้แน่เลยยัดไม่ลง เพราะว่าส่วนตรงนี้มัน ไม่มีนะฮะส่วนที่เป็นแง่งๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบแล้วกัน จริงด้วยยัดไงก็ไม่ลงนะฮะผมไม่ยัดต่อนะเดี๋ยวมันหัก โอเคสรุปตามนี้ก็คือตัว part ที่ทดแทนกันได้แค่ ตัว ที่ล็อกมอเตอร์สะพานไอตัวล็อกถ่านแล้วก็ตัวสวิตช์เท่านั้นนะครับที่แทนกันได้ที่เหลือแทนกัน อ้อลืมตะไคร่ด้วยอันนี้ พวกตะไคร่มันไซส์มาตรฐานแล้วมันใช้แทนกันได้อยู่แล้วแต่ของ VS อาจจะต้อง ยัด ตัว สี เนื่องจาก VS มันเป็นรุ่นเก่านะฮะก็อาจจะต้องยัดตะไคร่ทองนะฮะ เข้าไปอีกทีนะครับถึงจะใส่กับเบ้าล้อแทนตัวของ VZ ได้นะฮะ โอเคสำหรับการทดลองให้ดูก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบถูกใจกดติดตามได้เรื่อยๆนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ